เอา โอ้ นึกว่าสิเอามุ่งนี้ได้เด่น ไปเอาพุ้นเหรอ เอา
ปลาไปหัน
ปลาไปหันที
กางเอาเต็มๆเลยบ่
ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วมื้อนี้ หวานแหคือเก่า มาเบิ่งมาลุ้นมื้อนี้โอ้เอาแบบกลางเอาเลยอันนั้น
บอกไปนะ
เอาพอแห้งเนาะน้ำไผ่เนาะ
เออ
ว้ายรอมึงโลดว่าบ่มี <laughs> มันอยู่พื้นน้ำได้เฮาบ่เห็นได้ เอาลองมึงดู หักปลานี่สิขนาด ปลาดุกเนาะ ปลาดุกปลาเสื่อม
ยำยำขึ้นบ่ขึ้นเดี๋ยว
อ่า
ปลากระเดือดสิมึงเอ้ย
อืม
เห็นกองไฟแล้ว
ปรุงให้และได้
ป้าผมเลือกปิ้งปลา
ที่ตีให้เอาได้
เสียบ
อันนั้นก็สิกลางเอาบ่ได้นี่
เสียบปลาเขา
โอ้แสดงว่าพอแล้ว
เขากลางก้อน
ซูนแล้ว
เขาไล่มาก่อน
<laughs> ซูนป่าแล้ว กลางเอาเลยอันนั้นก็ได้
นี่สิหาวเด้อันนี้
อืม
ตายแล้ว
เอา ปลาสลิดตั้งหลายอีหลีเด้บ่อนดีแท้เด้
โอ้มันเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนสีขาวเอา
แม็กว่าบ่ม่วน
อันนั้นก็กลางเอาอันนั้นก็ได้
อย่าบ่น้ำดอก แม็กว่าบ่ม่วน
อืม
อ้าวมีไหมอันนี้
อ่ะดี
ไม่ไม่ลากไปหั่น
อ๋อ มันตกลงอ่ะเนาะ
ไม่ไม่เจ้าของหั่นลากไป
อืม
โอ้คือบ่จูดมันแน่
เอาซะก่อน
เอาเอาปลาสลิด พุดแจพุด ปลาสลิดมันอยู่มองนี้หลายนี่นี่มันเป็นหลุมเลยมองนี้ซาแต่เก่า เป็นหลุม อืม เป็นหลุมเป็นหยังอยู่ เออ
เธอเอาข้องไว้เลย
ปลาข้อใหญ่บ่
ปลาขี้สูบ
ปลาขี้สูตรโอ้
ข้องไป
ปลาสูตร
เอายังไปตั้งตันปากมันไปมันก็โอ้ยสมพ่อจังหวานบ่ถือปาก
อือมุดรอบสองคือจะปลดยากแท้
เจ้าประเดี๋ยวตั้งตั้งตันปากนั่นเลย
ว้ายเอา
โอ้ บ่พอเอาอยู่ดอกสั้น มันโตใหญ่บ่แม่นหยังดอก
เจ้าเด้
ว้ายเอาไปปิ้ง
อ่า
เออ
เขากินอยู่บ่
สิ
แสะหลัง
เออสิปิ้งเหรอโอ้ยพุ่นน่ะ <laughs> โธ่
โยนขึ้นมาเลย
ว่ามันปลาคอต่ำซะ
ได้แม่นปลาสูตรติเอาดึกขึ้นมา นั่น เอา ปิ้ง ปิ้งกินเที่ยง
เราเฉพาะ
อืมอืม บาทนี่เอาลองมึงดูตึกกระดุงปลา ปลาสลิดมันได้ละ
จังไดมันกระดุ้งกูคือบ่พื้นสัตว์
มันอันนั้นกันคัดกัน ด่างมันคัดกัน พูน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 ข้ามตัวพูน ข้ามด่างเอาขามันข้าม เออ เออ อ๋อบาทนี่เอาบาทนี่ อ่าโถ เอาลองมึงดู โอ้มองนี่บอกเอาลงมองนี่เอา
กระดุ้งใหญ่ตัวก็ไปทางในแม่ก็ให้กระดุ้งน้อยลงได้ไหม
โอ้ขามันจะอ่อนเนาะ
ยกน้ำบาทนี่
ไงบาทนี่ตี
ให้เลย
เอาพี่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 มามองพี่
แม่พี่เจ้า
อืม อืม เอา
หัวเด้อหัวเด้อ
มามา
อยู่ป่าพูดไปตึกป่าซ่าน
เออ เออ เอาบาทนี่ เอาเลยบาทนี่ เอากระดุมสองอย่าง ถ้าลองมึงดู
เออ พระเจ้าลงมาตึกกระดุ้ง
โอ้คักเลย
บอก
ตึกกระดุงนี่มัน คักตัว นี่หกศอกเอา ตัวนี้หกศอกพอดี
ลุยใดใบอันนั้น
อืมเอาบาทนี้ ได้แท้
ขับรถ
ให้สูบน้ำกูตัวสูบน้ำบ่ ฮะ
แม่ขอลงไปทางนี้เลยปะซอยมันสิตก
เด็กก็ตกปีเด้อเด็กก็ตกปี
อันนี้มังหนาวโค้งโค้ง
ตัวนี้ใหญ่แต่ขาจะอ่อนตัวนี้
อืม ถุงตัวมือนี่เอาถุงส้มนี่
โอ้แต่ได้สิได้กินมันสิเป็น
อืม
มันยาก
ย่องลูกฮะ แต่คืดมา เอาพร้อมกันเลย เอาตัวใดสิหมานกว่ากัน
มันมีจักตัว โอ้ยกระดุ้งขี้ช่วยอันนี้
ปลายังไงนะปลาสะเงง โอ้ปลาสะเงงโอ้อย่าไปทิ่มแห้งนะแม่กระดุมกันนั้นมันขามันอ่อน
มันได้ซื้อร้อยแปดสิบกูได้หันก็ถึงขา
เออ
แม่ไปมาบ่อย
อืมอืม
ๆปลาน้อยบ่อยๆแม่
เอาปลาหน่อยไปปล่อย
ไข่เตะกูบ่นี่
ใช่เหรอฮะ
อันนี้ อันนี้ ปลายังไงนะ มันต้องย่าง
โอ้ยก็ธรรมดามันเลยย่างมันก็ย่างไปเรื่อยๆ
นั่น เอาละแม่มันถือแล้วก็เอาทำไม
อย่าเด้อเจ้ามันหายกว่าว่านเห
โอ้
หายลูก
มันเด้
อืมปลาลูก
อ
โอ้คือดังแกะสั่น คือตังอืออืออือปลายังอันนั้น
เป็นลั่น
อือโอ้ปลาเสื่อม
โอ้จะกว่าเสื่อมปลาอย่างเจ้า
ปลาเสื่อมบาทนี่ โอ้พูดน่ะ
พูน่าแต่อ้าพูน่า
โอ้ได้หลายเติบ
ปลาผิวอีโต้ปลา
<laughs> โอ้มันปลาเสื่อมเด้อฮะ
อืม
เอาสองตัวพูดน่ะปลาเสื่อมก็ได้โอ้
เอาไปบ้านปิ้งแม่
อืม
แม่แม่
โอ้ ได้การอยู่เอามาเบิ่งตัวนี้ดูสัน
อย่าเจ้าอย่าอย่าหาแนวมาตักทำไม
มาเบิ่งต่างนี้ดู เอา ยก
โอ้ขากระดูกวันนี้หัก บ่มีตัวนี้
มีกระบอกหลายสามสี่ตัวอืม มันกระดุงใหญ่กับกระดุงน้อยมันต่างกันอยู่ เอา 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 เต้นแล้วนะ เอา ใหญ่ๆใครอยู่ดอกดึง กวง
ข่อยมันน้อย
อืม
ลักเสียบไปรถเลยเขาฟังเสียบไปเลย
เอาละเอาละเข้าเลยเข้าเลยเข้าฟังเลย เออ
เสียบไปเลย
ไม่เสียไว้รถบาทนี่ เอา
โอ้ คุ้มค่ากลางแหของนายเอ้ย
อืม อยู่แล้วละ มาดิ เอา
จัดบ่
เอาแล้วจังบึงบาทนี่ ไล่ไล่ออกมาวันนี้
คือว่าบ่คุ้มค่ากลางแหคือได้หมด
ไม่ยังนะมันคือมุดใช่ป่ะนั่น
ตองแหนบหน่อยตัวหนึ่ง
โอ้ได้มุดเนาะ
ได้มุดเพราะตองแหนบหน่อยตัวหนึ่ง
โอ้ย อืม มุดแล้วบาดนี้
โอ้ย
ปลายัง
ปลาสลิดยังบ่
โอ้ ปลาสลิด
ฮือเลย
เอาเลย
จนตายพุ่นน่ะ
เออโอ้
เดียดอีแดดอยู่นี่ไปทางไหนครับ มันเศร้าดินแล้ว
อืม จนเศร้าดิ มันหึงดิ มันหึงหลายมันก็ห้อยบดินแล้วเอ้ามุดอีกแล้ว อีกตัวนึงได้นี่เนาะ แม่นบ่
ปลาสลิดหวะ
อ๋อหยิบเอา
จนบ่ดิ้น
อืม เอา อืมมุด นั่น
พุ่นน่ะ
โอ้
จนตาย
มันถึง
อืม
<laughs> มันถึง จนบ่ติง เอา
ตายแล้วละบาดมามามา
มารับจ้างสิ
โอ้เสียงคือเกลือแท้เนาะ
โอ้ยลิ้นก็จนแข็งหนาวไหล อืม มุ่นแล้วบัดนี้โอ้โอ้ อย่างทุบปลาก้อย ก้อยปลา ก้อยปลาขาว
ปลาขาวปลากระเดือกนี่ได้มันบ่มีเด้
เอาคือบ่พากันกินซะหรือกินอิ่มแล้วบ่นี่ อิ่มแล้วโอ้ ปิ้งปลาอันนี้แหละไปปิ้งกะปิ้งปลากาจับ
ปิ้งแซ่บ นี่มีแต่ก้าง
แต่มังนาวมันกะละมังเจ้าว่าเจ้าย่างแบบกะละมัง
ปลากระเดือกก็สิก้อยเป็นบ่
บ่บ่บอกอะไรคนล่างครับ
บ่ได้ไปเอากะละมังได้
เอา เอาไหม
ก้อยปลากระเดือกบาทนี่
ฟังแกเว้าเพียงอะไรฟังฟังความเว้าแกเพียง
เลย เอาเนี่ยแล้วเขาจะไปยิบให้ดอกเขาลุง มีดอีกสิ่งถามผู้นั้นเอามันแหละเขาลุง
โอ้ก้อยปลากระเดือกมื้อนี้เอา
ยังว่า
ก้อยปลากระเดือก
มันข้างบ่อันนี้
ก้อยปลากระเดือดอัน เมียพ่ออุ้ยเลย
เมื่อนั้นกับเมื่อวานแห่ซุ่มกันกับ
แม่อุ้ยติ๋ม
ก้อยยังบ่ได้กินจักเทื่อใด
ก้อยก้อยสู้เรากินอยู่
คนหกคนมีของสองหน่วยเนี่ย
แซ่บอยู่
เราว่าแซ่บ เฮ็ดส้มกะคักเด้อเพิ่นนี่
เอาใส่ถุงให้
โอ้
เฮ็ดมัมกะคัก ปลากระเดือดนี่
จักเด้อสั่นค่อยก็ได้
เฮ็ดส้มเฮ็ดมัม
นี่เอาเจ้าเขามาหยิบ
คนมันคัน ฝักมันมันจากปักมือคำฝักบ่นะ
เพิ่นนี่ติ
ค่อยค่อยบ่เห็นเพิ่น
อืม
บ่ให้สบายเลยนะ
ฮะดี โอ้ได้ละหั่นยอกระดุง เอาคือถึกปลาสะเงียงเนาะ
พร้อมเขาเอา
ปลาสลิดไปไหนคือบ่มาถึก
มันนั่นมันสิขั้น
มันอยู่โลกฝั่ง
อืมแม่นมันบ่ออกปลาสลิด อืม
อันนั้นของผู้เฒ่า
บาดนี้
มันพอสามหน่วยอยู่เสี่ยงอยู่นะ
อืม
ถามดู กล้วยอันนั้นแหละ สิมดพอสามหน่วยอยู่บ่กินฮะ
ให้ค่อยกินบ่
ก็ให้กินก็เอาขึ้นไว้แล้วอ่ะ
บื้อ
มันมันว่าจักสามดี
โอ้ยมันยองคักพักบัวหันมันโยโตเอามันบูด ซ่าๆเอารถนั่นน่ะ
ว่า
เขาเอ็ดเด็ดดิ
น้ำปลามันไอ้
เขาเฮ็ดให้กินยาตะ
ปลาน้ำปลาอยู่ในกระปี้
อย่าตี
ยาตี
ตีบ่ได้ได
เขาเฮ็ดให้กินยาตี
โอ้บ่ได้อ่อนซ่อน
เขาจะโยนให้เฮ็ดว่าสิโอ้ยสิว่าเด้
โอ้ยผู้ใดปิ้งปลาคือกาขาบนี่
นี่อบต
กิน กิน กินได้ก็กินแม่นบ่ กินบ่ได้ก็บ่ต้องกินอย่าตีบ่
ของของที่นางเมียจะว่าเมียบ้าน
เออ เอา เรียบร้อยวันนี้ซีมบัดนี้พอดี
เอามีด
อืม
คนน่ะ
แซ่บอยู่ดอกคือ
ปิ้งปลาแดกเลยมันยังเหลืออยู่นี่เนาะ
เอาบาดนี้กินได้บาดนี้
นั่นละเนี่ยมันแซ่บปิ้งปลาแดก
เอาแซ่บๆต้องกันเด้อพี่น้องเด้อ
งานทาสว่าคือมีมัน
นะ เอาเอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม
ไปงานทาส
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กล้วย
ครับสวัสดีครับ